สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องจับเลข channel นะคะ คลิปนี้แอดจะทำสูตร หลักหน่วยล่างนะคะ ที่แอดเลือกสูตรนี้มาเพราะว่าแอดว่ามัน มันตรงกับสูตรเด่นเด่นล่างด้วยนะคะ แอดก็เลยเลือกสูตรนี้มานะคะ ก่อนจะมาดูสูตรนะคะ มาดูคำเตือนกันก่อนเนาะ การคำนวณนี้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์นะคะ เป็นแค่การคาดการตัวเลขเพื่อใช้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ การคำนวณอาจมีถูกมีผิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกท่านโชคดีในการเสี่ยงโชคจากช่องจับเลข channel นะคะอ่ะมาดูเลยนะคะ สูตรนี้ก็ใช้หลักหมื่นบวกสิบล่างกับหน่วยล่างนะคะ ก็จะได้ สองบวกหกบวกแปดก็ได้ สิบหกนะคะหกบวกหนึ่งก็ได้เป็นเจ็ด เจ็ดบวกสี่ก็เป็นสิบเอ็ดนะคะ บวกอีกหนึ่งก็เป็นสองนะคะ งวดนี้ออกหกหนึ่งนะคะ เข้าทั้งหลักสิบหลักหน่วยนะคะ แต่เราเน้นที่หลักหน่วย สูตรนี้เข้ามาแล้วสิบสองงวดติดนะคะ ยังไม่ผิดเลยสูตรนี้ แล้วมันไปตรงกับเด่นเด่นล่างด้วยนะคะ แอดก็เลยเลือกสูตรนี้มา อ่ะมาดูงวดที่สองนะคะ งวดที่สองใช้ศูนย์บวกสอง ใช้ศูนย์บวกสองบวกสองก็ได้สี่นะคะสี่ ห้าบวกหนึ่งเป็นห้าบวกสี่เป็นเก้าบวกอีกหนึ่งเป็นศูนย์นะคะ ออกศูนย์เก้า เข้าที่เลขเก้าเนาะ เข้าหลักหน่วยนะคะ อ่ะมาดูงวดที่สามนะคะ งวดที่สาม ใช้ศูนย์บวกศูนย์บวกแปดนะคะ ก็ได้แปดเนาะแปดเก้า แล้วก็บวกอีกสี่ก็เป็นสามนะคะ บวกอีกหนึ่งก็เป็นสี่นะคะ ออกสี่สาม สูตรนี้เข้าสองตัวเหมือนเดิมนะคะ เข้าหลักสิบเนาะ หลักสิบกับหลักหน่วย แต่แต่เราเน้นที่หลักหน่วยนะคะ มาดูงวดที่สี่นะคะสี่บวกสองเอ้ยบวกแปด บวกแปดได้สิบสองนะคะสิบสองบวกหกก็ได้สิบแปดเนาะก็แปดเก้าสามสี่ออกเจ็ดเก้านะคะ เข้าที่เลขเก้าหลักหน่วยนะคะ มาดูงวดที่ห้านะคะ งวดที่ห้า ใช้ห้าบวกสี่บวกแปด ห้าบวกสี่ได้เก้า เก้าบวกแปดได้สิบเจ็ดนะคะ ก็เจ็ดแปดบวกอีกสี่ก็เป็นสอง สิบสองนะคะ บวกอีกหนึ่งก็เป็นสิบสาม ออกเจ็ดแปดเข้าที่เลขแปดนะคะ หลักหน่วยเนาะ มาดูงวดที่หกนะคะ งวดที่หกใช้เก้า บวกสี่ได้สิบสาม สิบสามบวกหกก็ได้สิบเก้านะคะ เก้า ศูนย์บวกอีกสี่ก็เป็นสี่ บวกอีกหนึ่งก็เป็นห้านะคะ ออกเก้าศูนย์เนาะ เข้าที่เลข ศูนย์นะคะ หลักหน่วยแล้วก็หลักสิบด้วยนะคะ อ่ะ มาดูงวดที่เจ็ดนะคะ งวดที่เจ็ดใช้ศูนย์บวกแปดบวกศูนย์ก็ได้แปด เก้า บวกอีกสี่ก็เป็นสิบสาม บวกอีกหนึ่งก็เป็นสิบสี่นะคะ ออกเจ็ดเก้า เข้าที่เลขเก้าหลักหน่วยนะคะ มาดูงวดที่แปดนะคะ งวดที่แปด ใช้สี่บวกสี่ก็ได้แปด แปดบวกแปดก็ได้สิบหกนะคะ หกบวกหนึ่งได้เจ็ด เจ็ดบวกสี่ได้สิบเอ็ดนะคะ แล้วบวกอีกหนึ่งก็เป็นสิบสองเนาะ ออกหนึ่งเจ็ดนะคะ เข้าที่เลขเจ็ดหลักหน่วย มาดูงวดที่เก้านะคะ งวดที่เก้าใช้แปดบวกสองได้สิบ สิบบวกสี่ได้สิบสี่นะคะ สี่บวกหนึ่งได้ห้า ห้าบวกสี่ได้เก้า เก้าบวกหนึ่งได้ศูนย์ ออกหกศูนย์นะคะ เข้าที่เลขศูนย์เนาะ หลักหน่วยนะคะ อย่างที่แอดบอกนะคะว่าสูตรเนี้ยมันตรงกับเด่น เด่นล่างนะคะ แอดก็เลยเลือกสูตรนี้มา งวดที่สิบนะคะ งวดที่สิบใช้ศูนย์บวกสองบวกศูนย์ได้สองนะคะ สองบวกหนึ่งได้สาม สามบวกสี่ได้เจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งได้แปด ออกสี่สองนะคะ เข้าที่เลขสองเนาะหลักหน่วย อ่ะ มาดูงวดที่สิบเอ็ดนะคะ งวดที่สิบเอ็ดใช้สามบวกแปดได้สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสี่ได้สิบห้า ห้าบวกหนึ่งได้หก หกบวกสี่ได้หนึ่ง เอ๊ะ หกบวกสี่ได้ศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่งนะคะ ออกสามหนึ่ง เข้าที่เลขหนึ่งนะคะ เอามาดูงวดที่สิบสองนะคะ งวดที่สิบสองใช้ หนึ่งบวกหกได้เจ็ด เจ็ดบวกสองได้เก้า เก้าบวก หนึ่งได้ศูนย์นะคะ ศูนย์บวกสี่ได้สี่ สี่บวกหนึ่งได้ห้า ออก แปดเก้า เข้าที่เลขเก้าเนาะ เนี่ย งวดที่แล้วแอดให้แปดหก มันเข้า มันออกแปดเก้านะคะ หกกับเก้าเนี่ยมันชอบกลับหัว อ่ะ มาดูงวดนี้นะคะ งวดนี้ก็ ใช้หลักหมื่นนะคะ หลักหมื่นก็คือเลขสาม เลขสามบวกสิบล่างคูณสอง สิบล่างคูณสองก็ได้สิบหกนะคะเอาแต่เลขหก แล้วก็หน่วยล่างคูณสองก็ได้สิบแปดเนาะ สิบแปดก็เอาแต่เลขแปดนะคะเอาแต่ตัวหลังนะคะบวกกันสามบวกหกได้เก้า เก้าบวกแปดได้สิบเจ็ดนะคะก็เจ็ดแปดสองสาม ทีนี้ที่ตัวที่มันชนนะคะตัวเด่นของแอดมันจะมีสอง เออมีเจ็ดมีสองมีสามนะคะเดี๋ยวแอดจะมาเทียบให้ดูอีกทีนึงนะคะ แต่แอดว่า สามกับเจ็ดเนี่ยมันจะมาตัวใดตัวหนึ่งถ้าเด่นถ้าคนชอบเลขสามนะคะ ก็เอาเลขสามเนาะ ถ้าชอบเลขเจ็ดก็มีเลขเจ็ดนะคะเดี๋ยวแอดจะมาเทียบให้ดูนะคะอันนี้เพิ่งลงสูตร หลักหน่วยล่างเนาะคลิปแรกเนาะเดี๋ยวแอดจะย่อให้นะคะ แอดก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แอดด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจเนาะจากช่องจับเลข channel นะคะสวัสดีค่ะ